ภาพแรกมาแล้วพรีเวดดิ้งแจ็คแฟนฉันใบหม่อนประกาศแต่งงาน สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ แจ็คแฟนฉันจูงมือสาวใบหม่อนกิติยาถ่ายภาพพรีเวดดิ้งพร้อมประกาศแต่งงาน สิบสี่ กุมภาพันธ์ หกเจ็ด หลังเพิ่งประกาศข่าวดีตั้งครรภ์ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อนพ้องแห่ยินดีกันเพียบในวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แจ็คแฟนฉันได้โพสต์ลงบนอินสตาแกรมประกาศวันแต่งงานกับแฟนสาวใบหม่อนกิติยา เป็นที่เรียบร้อยแล้วในวันวาเลนไทน์ที่จะถึงนี้ โดยแจ็คได้เผยภาพพรีเวดดิ้งภาพแรกพร้อมระบุแคปชั่นสุดหวาน สิบสี่ กุมภาพันธ์แต่งงานกันครับ ซึ่งทางนี้ในสตอรี่ของทั้งคู่ยังเผยให้เห็นบรรยากาศการถ่ายพรีเวดดิ้งโดยช่างภาพเกาหลีและภาพที่ออกมาก็สวยงามออร่าจับมากๆ โดยฝั่งเจ้าสาวที่อยู่ในชุดสีขาวราวกับเจ้าหญิง และเพื่อนๆนั้นต่างเข้ามาชื่นชมและร่วมแสดงความยินดีกับว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว รวมไปถึงเบบีตัวน้อยในท้องกันอย่างมากมาย